สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้มากันในช่วงของคำคมของบุคคลสำคัญ และวันนี้ก็มาพบกับ 15 ข้อคิดของแจ็ค หม่า ข้อที่ 1 อย่าคิดจะยอมแพ้กับอะไรง่ายๆ แม้ว่าวันนี้จะโหดร้ายจำไว้ว่าพรุ่งนี้โหดร้ายยิ่งกว่า แต่ถ้าผ่านมันไปได้ วันที่สดใสจะมาถึงแน่นอน ข้อที่ 2 คุณควรเรียนรู้จากคู่แข่งของคุณ แต่อย่าไปเลียนแบบเขา หากคุณเลียนแบบคุณจบ ข้อที่ 3 คนที่ล้มเหลวมีสิ่งที่เหมือนกันอย่างหนึ่งคือ ทั้งชีวิตพวกเขามีแต่คำว่าดูก่อน ข้อที่ 4 คนจนคือกลุ่มที่เอาใจยากที่สุด เพราะพวกเขาชอบถามทุกอย่างจาก Google และชอบที่จะคุยแต่กับเพื่อนที่ล้มเหลวเหมือนกับตัวเอง ข้อที่ 5 ก่อนอายุ 20 ปี ควรตั้งใจเรียน ก่อนอายุ 30 ปี ควรหาแบบอย่างสักคน เมื่ออายุ 30-40 ปี จงทำงานสร้างเนื้อสร้างตัวให้กับตัวเอง เมื่ออายุ 40-50 ปี ให้มุ่งทำในสิ่งที่เราทำได้ดี เมื่ออายุ 50-60 ปี ให้รู้จักทำงานร่วมกับคนรุ่นใหม่ และเมื่ออายุคุณ 60 ปี ก็จงใช้เวลาที่เหลือไปกับความสุขของตัวเอง ข้อที่ 6 ถ้าคุณมีความฝันที่ยิ่งใหญ่ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ ต้องมีคนที่เชื่อมั่นในตัวคุณอยู่รอบตัว ข้อที่ 7 ไม่ว่าคุณจะเก่งหรือฉลาดแค่ไหน แต่ถ้าคุณทำงานร่วมกับคนอื่นไม่ได้ ความฝันของคุณก็จะกลายเป็นเพียงแค่เรื่องไร้สาระ และไม่มีวันเป็นจริง ข้อที่ 8 โลกนี้มีคน 7,000 ล้านคน แต่ขอให้คิดไว้เสมอว่าคุณคือคนที่พิเศษกว่าคนอื่น เพราะไม่มีใครที่เหมือนกับคุณ มีแค่คุณเท่านั้นที่เป็นตัวคุณเอง ข้อที่ 9 วัยรุ่นหนุ่มสาวคงมีหลายสิ่งหลายอย่างที่อยากจะทำ แต่จงเลือกมาสักอย่างหนึ่ง แล้วลงมือทำมันด้วยความหลงใหล มุ่งมั่นไปกับสิ่งนั้นให้เต็มที่ ข้อที่ 10 อย่าคิดว่าคุณจะทำอะไรก็ได้ แต่จงคิดก่อนว่าคุณจะทำให้อะไร ข้อที่ 11 เริ่มทำก่อนไม่พอ ต้องทำให้ไวด้วย ข้อที่ 12 ถ้าอยากก้าวหน้าในชีวิต จงพยายามมองหาโอกาสให้ตัวเอง และถ้าอยากประสบความสำเร็จในโลกธุรกิจ ให้ลองถามตัวเองก่อนว่า ทุกวันนี้เราจะช่วยแก้ไขอะไร ให้กับสังคมได้บ้างหรือยัง ข้อที่ 13 ตอบ 3 คำถามนี้ให้ได้ว่า อะไรคือสิ่งที่คุณอยากทำอะไรคือสิ่งที่คุณควรทำ และคุณค่าใช้เวลากับการทำสิ่งนั้นมากน้อยแค่ไหน ข้อที่ 14 ความสำเร็จไม่มีทางเกิดขึ้นได้อย่างแน่นอน ถ้าคุณไม่คิดจะลงมือทำ แต่ถ้าได้ลองพยายามทำแล้ว อย่างน้อยคุณก็ยังมีความหวังว่ามันจะสำเร็จ และข้อที่ 15 โลกต้องการผู้นำแบบใหม่ นั่นคือผู้นำที่เข้าใจวิธีการทำงานร่วมกับคนอื่น และนี่ก็คือ 15 ข้อคิดของแจ็ค หม่า หากเพื่อนๆชอบใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ และไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า ส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ